สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนกับวันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 61 จากวันนี้ 63 คลิปนี้มาพูดถึง 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกมาพูดถึง Crypto Exchange FTX ที่กำลังจะจ่ายเงินคืนให้กับผู้ประสบภัย เม็ดเงินมหาศาลกำลังจะเข้ามาในตลาดคริปโตหรือเปล่า เรื่องที่ 2 จะพูดถึงท่าเรือในสหรัฐอเมริกา กับข่าวการ strike การประท้วงแรงงานท่าเรือที่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เริ่มมีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับมาพูดถึงเรื่อง FTX ก่อน FTX ในเดือนตุลาคมเนี่ยดูเหมือนว่ามันกำลังจะมีกาวล็อตใหญ่มาให้ชุมชนคริปโตดม กาวที่บอกว่า FTX repayment กำลังจะเริ่ม หรือการคืนเงินให้กับลูกค้าที่มีเงินค้างไว้ก่อนที่ FTX เข้าสู่ภาวะล้มละลายเนี่ยกำลังจะได้คืน และถ้าเรามาดูไฮไลท์ของข่าวนะครับ ข่าวนี้มันมี 3 ประเด็นที่ต้องจับตา ประเด็นที่ 1 คือนี่นะครับ The bankruptcy exchange FTX is set to begin repaying nearly 16 billion to creditors. Crypto exchange ที่ล้มละลาย FTX เนี่ยเตรียมที่จะคืนเงิน 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเจ้าหนี้ 2 คือ analysts believe this influx of funds could trigger significant bull run นะนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเม็ดเงินมหาศาลที่จะคืนเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เกิด bull run แท่งเขียว 8 เมตร 16 เมตร แท่งลาก่อนความจน แท่งเขียนจดหมายลาออกอาจจะกำลังจะมานะครับ 3 นี่เป็นเรื่องสำคัญนะข่าวที่บอกว่า SEC challenge to FTX repayment plan shows uncertainty and potential delays นะการที่ FTX กำลังถูกท้วงติงหรือถูกคัดค้านจากหน่วยงาน SEC อาจส่งผลให้มีการเลื่อนวันคืนเงิน หรือความไม่แน่นอนในการคืนเงินบางส่วนที่เราเคยพูดไปเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ ข้อ 3 เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะอย่างที่เราเคยเล่าไปประธานแกรี่ออกมาพูดประมาณว่า การคืนเงินในส่วนที่เป็น stable coin เนี่ย SEC อาจจะคัดค้านได้นะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ตลาดตอนนี้รอคนได้เงิน ลุ้นว่าคนที่ได้เงินคืนจาก FTX เนี่ยจะกลับมาดันตลาดนะการคืนเงินจะเริ่มเดือนตุลาคมนะตรงนี้ก็ยังไม่100%นะแต่อาจจะเริ่มตุลาคมและยาวไปจนถึงไตรมาสแรก 2025 นะครับจะทยอยคืนเป็นล็อตๆไป ไม่ใช่ว่าแบบได้มาแล้วก็แบบคืนทีเดียวตูมนะครับและการคืนเงินล็อตแรกเนี่ยเพื่อนๆ มันจะเป็นการคืนเงินให้กับผู้ถือหุ้นก่อน ก่อนที่จะคืนให้กับ user ก่อนที่จะคืนให้กับผู้ประสบภัย ซึ่งตรงนี้หลายคนเสียหัว หลายคนมองว่ามันไม่แฟร์ เพราะนอกจากผู้ประสบภัยจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ยยังได้ช้าอีกนะเพราะศาลล้มละลายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคล้ายกับบ้านเราก็คือ วันที่เข้าสู่ภาวะล้มละลาย สมมุติว่าเรามี Solana ค้างไว้ใน FTX ตอนนั้น Solana ราคา 1,000 บาท ถึงแม้วันนี้ราคา Solana อยู่ที่ 5,000 บาท ศาลท่านไม่สน เราจะได้คืนในวันที่เข้าสู่ภาวะล้มละลายคือ 1,000 บาทนะครับ ทีนี้ในส่วนของ SEC เนี่ย Gary Gensler เคยพูดว่าอะไร เคยพูดว่า "These stable coins are acting almost like poker chips at the casino right now" นะเหรียญ stable coin ทำตัวเหมือนชิปที่เราแลกในบ่อนการพนัน คือถ้าบ่อนล้มชิปก็ไม่มีค่านะครับ หรือถ้ายกตัวอย่าง USDT USDC เขาล่มขึ้นมาเนี่ย ลูกค้าในส่วนของที่จะได้คืนเป็น stable coin เนี่ย ก็อาจจะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้น Gary Gensler ในฐานะที่เขาเป็นผู้พิทักษ์นักลงทุนเนี่ย เขามองว่าตรงนี้เขาอาจจะคัดค้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะคัดค้าน หรือเขาจะมาใส่ชุดซูเปอร์แมนเมื่อไหร่นะการคืนเงินมันเริ่มตั้งแต่สมมติตุลาจนถึงไตรมาสแรก 2025 เนี่ย เราไม่รู้ว่าล็อตไหนเขาจะคัดค้าน และล็อต stable coin เนี่ย มันจะเป็นล็อตมหาศาลหรือเปล่า จะส่งผลต่อการได้เงินเข้ามาดันตลาดหรือเปล่า ตรงนี้ต้องจับตานะครับ ส่วนอีกเรื่องที่เราต้องเฝ้าระวังคือเรื่อง port strike ในสหรัฐอเมริกา หรือสถานการณ์รวมตัวกันหยุดงานในสหรัฐอเมริกาที่หลายท่าเรือในฝั่งของ East Coast ฝั่งตะวันออกเนี่ย ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังจับตา หรือว่าทั้งโลกก็ว่าได้นะครับการประท้วงหลักๆ เราเคยพูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วคือในส่วนของค่าแรงนะและ deadline เนี่ยมันอยู่ที่ 1 ตุลาคม วันอังคารสหรัฐอเมริกา หรือคืนวันอังคาร หรืออาจจะเช้าวันพุธเวลาไทย ตรงนี้มีผลแน่นอนนะครับ ล่าสุดทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข่าวว่ามีการเตรียมตัวแล้วในเรื่องของการขาดแคลนสินค้าอย่างเช่น กล้วย สุรา ช็อกโกแลต เชอร์รี่ แล้วก็อีกหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเขาเคลียร์เรื่องค่าแรงไม่ได้นะครับ และถ้าสินค้ามันขาดแคลนแน่นอนตามมาด้วยวิกฤตเงินเฟ้อของแพงตามมาในระยะสั้นหรือเปล่า และมันอาจจะส่งผลต่อความไม่แน่นอนของนโยบายลุงเจริญหรือเปล่านะครับถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน่ากลัวไหมหรือแค่FUD เบาๆ คือตอนนี้นะครับทางตัวแทนแรงงานท่าเรือเนี่ยเขาเคยออกมาพูดแล้วว่า เดี๋ยวคุณคอยดูนะ สัปดาห์แรกเนี่ยมันจะเป็นแค่ข่าวดัง สัปดาห์ที่ 2 ศูนย์รถเต็นท์รถจะไม่มีรถขาย เพราะรถมันติดอยู่ที่ท่าเรือ สัปดาห์ที่ 3 ห้างสรรพสินค้าอาจจะทยอยปิด เพราะอะไร เพราะของที่มาจากจีนติดอยู่ที่ท่าเรือ และทุกอย่างที่มาในสหรัฐอเมริกาหรือเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาจากท่าเรือและส่วนใหญ่มาจากจีน คนงานก่อสร้างก็อาจจะต้องหยุดงาน เพราะวัสดุก่อสร้างติดอยู่ที่ท่าเรือเหล็กไม้ตะปูทุกอย่างเนี่ยนะครับ และถึงเวลานั้นพวกคุณอาจจะมาช่วยผมหรือเปล่านะต้องให้ถึงเวลานั้นก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะเห็นคุณค่าของแรงงานท่าเรือ นะครับ นั่นคือคำขู่และเป็นคำขู่ที่ make sense เรานึกภาพออกนะเพราะนั้น ลุ้นว่าเรื่องนี้เคลียร์จบ ถ้าเคลียร์ไม่จบ เราอาจจะเห็นบรรยากาศ มวนท้องของทั้งตลาดหุ้น ตลาดทองคำและตลาดคริปโตหรือเปล่า เพื่อนๆที่ตามข่าวนี้ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
ถ้าคุณเป็นคนจนเนี่ย อย่าเอาเรื่องชีวิตมาเล่าให้ผมฟังขอร้องเลย
ทำไมดูถูกคนจนนะครับ
ไม่ได้ดูถูกคนจนนะ แต่เรื่องไม่สนุก
และส่วนใหญ่คุณฟังเรื่องใครอ่ะ
ผมฟังเฉพาะประวัติคนรวยเท่านั้นมันกว่าหนังชีวิต
ประวัติคนรวยช่วงสร้างตัวนี่เศร้ามากนะ
เคยเหลือเงินในกระเป๋า 20 บาท บางคนเริ่มจากศูนย์ หลายคนเริ่มจากติดลบ มีหนี้ถูกโกงชีวิตรันทด ไม่มีค่าเทอมลูก มีแต่คนดูถูกว่าทำไม่ได้
และพอหลังจากนั้นชีวิตเกิดอะไรขึ้น
แป๊บเดียวมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน
เวลาคนจนเอาเรื่องชีวิตมาเล่าให้ฟังอะ
มีเงินในบัญชีพันกว่าบาท
จุดเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้น
เรื่องจบแล้ว